คลิปในวันนี้อยู่กับความสงสัยครับว่าเกมดีขนาดนี้เกมน่าเล่นขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีคนเล่น อันนี้เดี๋ยวไปคุยกันครับ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายข้อมูลวันนี้คุยกันยาวๆ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง znooze ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ เอ เอฟ เค หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Shonen Unleashed นะครับผม คือคลิปในวันนี้เนี่ยมันเนื่องจากความสงสัยของตัวผมเองครับ ผมเนี่ยได้ทำการแบบเล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยอะแล้วก็สนุกมากๆด้วย แล้วก็เลยได้ไปหาข้อมูลอะไรต่างๆ นานา ได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าเกมทำไมถึงไม่มีคนเล่นนะครับ คือต้องไล่ไปอย่างนี้ ผมเนี่ยไปนั่งดู sneak peek ของเกมไปดู trailer ของเกมทำออกมาได้ดีนะครับ ต่อมาเนี่ยได้เข้ามาเล่นเอง จากตอนที่ไปดูอะไรพวกนั้นใช่ไหมพอเข้ามาเล่นเองเนี่ยเกมมันสนุกมาก แล้วก็ระบบอะไรเงี้ยเสถียรมากๆ จะมีปัญหาเล็กน้อยก็คือเรื่องของ ping ซึ่งเขาก็แยกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยครับ คือถ้าคนในโซนเอเชียมาเล่นกันเยอะๆมันก็จะสนุกมากๆ แต่ผมได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าในเกมเนี้ยส่วนใหญ่อะคนที่ on อยู่ในเกมจะเป็นคนอยู่แถบ North America หรือ region นั้นหมดเลย เอเชียเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้น น้อยมากๆนะครับ ได้แต่ตั้งข้อสงสัย ต่อมาเนี่ยพอหลังจากที่ดู trailer เสร็จแล้ว มาเล่นเองแล้ว สัมผัสแอนิเมชันสัมผัสบรรยากาศ แล้วก็ดูคุณภาพในเกมแล้วบอกได้เลยนะว่าคุณภาพในเกมอ่ะสูงมากๆนะครับ แล้วการปล่อยคอนเทนต์ของเขาเนี่ยไล่ระดับมาแบบสเกลโหดๆเลย คือมันอาจจะเป็นข้อเสียได้ด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่ามันคือข้อดีสำหรับมุมมองของการแบบดูว่าเกมไหนเกมดีนะครับ เพราะว่าเกมเกมนี้เขาเนี่ยตัวละครยังไม่เยอะมากทุกคน แต่เขาจะค่อยๆไล่เปิดมา แล้วการไล่ตัวละครของเขาก็คือจะไล่ตั้งแต่เนี่ยโกคู ร่างนาเมกซากาแล้วก็ลูฟี่ตอนที่ยังหน่อมแนมอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆไล่มาอย่างนี้ครับแล้วตัวละครมันก็จะไล่ไล่ไล่มาอย่างเงี้ยเดกุก็ไม่ได้เป็นร่างแบบใน The Movie ล่าสุดก็เป็นร่างแรกๆเลยที่เพิ่งได้รับพลังมาทันจิโร่อย่างเงี้ยเออแล้วก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆครับกับการ์ตูนที่เปิดมาเรื่อยๆก็อย่างเช่นเนี่ยแล้วมันชื่อ Shonen Unleashed อะผมว่าเขาคงมีแรงกล้าจริงๆว่ามันคือโชเนนคือคุณจะเอาพวกแบบอยู่ดีต่างโลกต่างโลกมาแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยก็ก็รู้สึกว่ามันก็ได้แหละแต่ว่าเขาจะค่อยๆไล่สเกลไปแล้วกันคืออยากจะค่อยๆแบบให้มันเป็นเกมแบบ fighting ที่มันมีคุณภาพมากๆต่อมาหลายๆคนอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยพี่เกมประเภทนี้ใน Roblox มันไม่ได้นิยมมากกลับกันเนี่ยผมก็มองว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะผมเล่นทั้งสองประเภทเลยก็คือผมเล่นทั้ง Shonen Unleashed แล้วก็เล่นทั้ง Battleground ด้วย ผมเลยงงว่ามันต่างอะไรกันยังไงเพราะว่าตอนผมเล่น Battleground อ่ะพอผมมาเล่น Shonen Unleashed อ่ะแม่งพอๆกันเลยเว้ยคืออ่าลักษณะ gameplay อ่ะแม่งพอๆกันเลยนะครับมันอาจจะแตกต่างตรงที่ว่า Battleground มันไม่มันไม่มีเมนูอ่ะอันนี้มันมีเมนูแล้วก็ระบบการต่อสู้เนี่ยแทบจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับมันคือแบบ Fighting เหมือนกันอะ Battleground มันก็คือ Fighting อะครับแล้วก็มีการต่อยต่อยต่อย combo คิด combo แทบจะไม่ต่างกันเลยแต่ตัวเลขของสเกลการเล่นเนี่ยต่างกันเห็นได้ชัดมากๆครับก็คือ The Strongest Battleground เขาเล่นอยู่ แปดหมื่นสามพัน Hero Battleground เขาเล่นอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับหนำซ้ำเนี่ยเกมในตำนานอย่าง เอ บี เอ เนี่ยก็ยังมีคนเล่นเยอะกว่า Shonen Unleashed นะครับเนี่ยคนเล่นอยู่แค่ สองพันแปดร้อย อ่ะอัปเดตล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยกลับมาเล่นหลักประมาณ สี่พัน ก็คือ boost ได้สูงสุดก็คือ สี่พัน นะครับกับอัปเดตอัปเดตนี้เพิ่งอัปเดตไปสามวันที่แล้วครับแต่แนวโน้มของคนที่กลับมาเล่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับแต่แค่จะบอกว่าพี่เกมสไตล์นี้มันเล่นยากผมแค่จะบอกว่าทุกเกมอะที่เป็นสไตล์ fighting อะคือคุณต้องฝึกทั้งนั้นแหละไม่มีเกมไหนที่ไม่ต้องฝึกเลย Battleground กี่ Battleground ก็ต้องฝึกนะครับหรือสุดท้ายเนี่ยจะไปแบบ Untitled Boxing อ่ะก็คือแบบเกมต่อยมวยอ่ะ Untitled Boxing อ่ะ Untitled Boxing มันก็ยังต้องฝึกเล่นฝึกต่อยฝึกหลบอยู่ดีอะครับนะแล้วคนเล่นอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ผมเลยแบบงงมากว่าเฮ้ยทำไม Shonen Unleashed มันถึงคนเล่นน้อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวก trailer แล้วกันนะเปิดคอแล้วก็คุยไปด้วยนะครับอ่ะคือเนี่ยเขาจะมีช่อง Official อะไรของเขาอ่ะแล้วผมอยากจะเปิดให้ดูทุกอันนี้เลยนะดูตั้งแต่หน้าปกอ่ะทุกคนว่าเขาก็ใช้งานภาพงานวาดหรือว่าใช้อ่า footage ในเกมมาเป็นปกซะด้วยซ้ำอ่ะแปลว่าคือตัวเกมเนี่ยมันคุณภาพสุดๆนะอ่ะอันนี้คืออัปเดตล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาที่คนหลายๆคน hype กันมากๆนะครับต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนนี่มันคือกิมมิคของการเป็นเกม fighting แบบสมัยก่อนเลยคือเปิดไปเรื่อยๆมันก็เนี่ยมันจะค่อยๆไล่สเกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะผสมผสานกับ Super Smash Bros ถ้าทุกคนรู้จัก Super Smash Bros เนี่ยมันคือเกมที่เอ่อเป็นมีมอยู่พักหนึ่งอ่ะมีมแบบบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมเอาดูเห็นปะ บูสก้าทรงโกคูได้มาจากฝันสวรรค์แล้วอะไรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเกมมันถึงคนเล่นน้อยครับ คนไม่รู้จักหรอ เพราะว่า ผมมาไปดูคลิปบางคลิปเนี่ย บางคนผมเห็นน้องๆ ก็ยังบอกว่า เอ้ย เกมอะไร map อะไร อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยบอก อ๋อ คือ map มันไม่นิยมจนคนไม่รู้จักหรือ หรือผมทำความเข้าใจผิดว่าคนส่วนใหญ่รู้จักหมดแล้ว แต่แค่ไม่เล่น แต่สาเหตุที่ไม่เล่นเนี่ยมันคืออะไร ผมแบบผมก็ได้แต่ตั้งข้อสงสัยนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยต้องบอกก่อน ถ้าเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมเนี่ย ผมไม่เล่นเพราะผมไม่รู้จัก แล้วตอนนี้ผมได้เพิ่งมารู้จัก พอรู้จักเนี่ยลองเข้าไปเล่น คือลองเข้าไปเล่นปุ๊บอะระบบทุกอย่างมันดีหมดเลยนะ แต่แค่คนมันยังเล่นไม่เยอะมาก มันก็เลยงงๆว่าเราจะอะไรยังไงเกี่ยวกับมันดีนะครับ แอนิเมชันอะไรต่างๆนานาในเกมเนี่ยสำหรับผมอะตั้งแต่ตอนนี้ผมเล่นมาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วสำหรับเกมเกมนี้นะ คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผมบอกคือภายในระยะเวลาแบบ สอง วันรวมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือผมเล่นเยอะมาก ก็คือเล่นแบบเล่นไปเรื่อยๆ ยังกากอยู่เลย ยังไม่เก่งเลย ยังยังอยู่ในขั้นตอนฝึกมือใหม่อยู่เลย แต่ก็เรียกได้ว่าสนุกมากๆสำหรับผมนะ จนผมต้องมาทำคลิปเนี่ยแหละ จนผมต้องตั้งข้อสงสัยว่า เอ้ยทำไมเกมมันถึง ไม่ได้นิยมอะไรขนาดนั้น คุณสังเกตจากตัว trailer เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่คุณภาพมากๆนะครับ เออ มันเลยกลายเป็นว่าก็เลยมาเป็นคลิปคลิปนี้แหละว่าทำไมคนถึงเล่นน้อยเนี่ย แล้วคุณดูเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็น trailer ที่สี่นะครับ อัปเดตเก่า ซึ่ง ข้อสันนิษฐานของผมหนึ่งข้อเนี่ยที่ผมคิดว่าคนมาเล่นน้อยเพราะตัวละครมันน้อยหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะในตระกูลประเภทเดียวกันเนี่ยอย่าง เอ บี เอ เนี่ยตัวละครโคตรเยอะเลย แต่คนก็เยอะประมาณแบบ สองสาม พันเท่านั้น ไม่ได้เยอะแบบฉีกไปแบบ หนึ่งหมื่น สองพัน สองหมื่น คนอะไรแบบนั้น คือแต่ไอความที่ว่าผมมาทำคลิปอะผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่ามาตรฐานเกินไปกับสิ่งที่ผมเจอในเกมเว้ย คือเกมมันมันคุณภาพสูงมากนะ ในในในมุมมองของผมอะแอนิเมชันแล้วก็ระบบภายในเกมอะเดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบภายในเกมแล้วกัน เนี่ยคือระบบเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคุณเลือกเล่นตัวไหน คุณสามารถที่จะเป็น main character ตัวนั้นได้ โดยการที่คุณกด character path เนี่ย ยิ่งคุณเล่นตัวละครเนี้ยมันก็จะเก็บ stat ไว้ให้หมดเลยว่าคุณอะชนะมาเล่นไปกี่แมตช์แล้วหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไอระบบที่แบบสายฟรีชอบมากๆ คือคุณแค่เล่นน่ะ คุณก็ได้ skin ต่างๆ ที่มันเป็นเหมือนระดับ Legendary มาแล้วอะ เออ แล้วเงินในเกมนี้มันหาไม่ยากนะครับ มันก็แค่เล่นเล่นตาหนึ่งคุณจะตกได้เงินประมาณร้อยถึงสองร้อยอันนี้คือแบบเล่นกากๆแบบผมนะร้อยถึงสองร้อยซึ่งตัวละครมันถูกมากๆเลยเว้ยตัวละครมันตัวหนึ่งแค่ถ้าตัวแบบแรกแรกเริ่มนะห้าร้อยแต่ตัวที่แพงที่สุดเนี่ยก็คือ สามพัน นะครับเนี่ยเหมือนตัวละครใหม่ๆเนี่ย สามพัน หมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวละครที่มันมันเป็นตัวละครประเภทพิเศษ คือตัวละครใช้โทเค็นอ่ะอย่างอ่าเนี่ยกัตเนี่ยเออ Berserk เนี่ยก็จะใช้โทเค็นซึ่งโทเค็นเนี่ยจะได้จากการเล่น character path นะครับอย่างแรกเลย เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่จะได้คือคุณต้องไปลง rank อ่าแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่น casual แหละ rank ผมไม่ได้เล่นเท่าไหร่ระบบ rank ก็น่าสนใจมากๆคือระบบ rank เนี่ยมันก็เนี่ยจะแยก region ให้เลยคุณจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง ping อันนี้คือคุณไม่ได้กดเข้าไปแล้วมีปัญหาเรื่อง ping อันนี้จะไม่มีปัญหาเรื่อง ping แต่สังเกตดูว่าคนที่เล่นส่วนใหญ่จะเป็นชาว North America region ฝั่งนู้นซะมากกว่าแถวอเมริกานะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะน้อยมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือเอเชียบ้านเราเนี่ยจะสเกลอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ คนหรอกเออแต่พอคุณกดเข้าไปเนี่ยคุณจะสามารถเลือกเล่นกับเพื่อนได้ถึงสาม สามแบบเลยนะครับก็คือมีทั้ง หนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี สอง สาม วี สาม ซึ่ง สาม วี สาม เนี่ยมันไม่เป็นที่นิยมเพราะว่าคนมาเล่นน้อยแหละไม่งั้นคือ สาม วี สาม คงเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแต่สุดท้ายคือมันเลยกลายเป็นว่า สอง วี สอง กับ หนึ่ง วี หนึ่ง เนี่ยนิยมสุดๆแล้วนะครับมันมันมันได้แค่นี้แหละแล้วก็เนี่ยระบบกงระบบไกด์อะไรเงี้ยก็มันมันคือเกมเกมหนึ่งที่มันแบบสำหรับผมก็คือ quality มันก็ดีมากๆอ่ะเออแต่เนี่ยมันมาเป็นคลิปในวันนี้เพราะว่าผมได้แต่ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนมันถึงเล่นน้อยเออเพราะว่าเกมอื่นๆที่ผมเห็นเนี่ยมันก็เป็นที่นิยมแล้วผมอ่ะไม่เห็นเหตุผลที่เกมเกมนี้มันจะมันจะคนเล่นน้อยอ่ะเออผมไม่ผมไม่เข้าใจเลยเว้ยคืออย่างน้อยมันก็เป็นเกมที่แบบสนุกอ่ะอ่ะแล้วคนจะไปตีแบบเป็นแสนเป็นหมื่นเลยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ยังรู้สึกว่าคนมันก็ควรจะเล่นประมาณ ห้าถึงเจ็ด เค หรือเปล่าอะไรแบบนี้เพื่อให้ตัวเกมมันคึกคืนขึ้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือมันแค่ชั่วนะสำหรับผมตอนแรกผมแค่คิดว่าเฮ้ยเกมนี้มันเล่นยากหรือเปล่าแต่พอเข้าไปเล่นปุ๊บอะเราก็ทำสรุปข้อมูลในหัวอีกทีอะเฮ้ยทุกเกมมันก็เล่นยากนะ fighting เออใครพูดว่า Strongest Battleground เล่นไม่ยากอะผมก็เถียงอะเพราะแม่งก็มีคนเก่งชิบหายเหมือนกันพอลงไปปุ๊บอะผมก็โดนกระทืบเป็นขี้เหมือนกันนะครับ Hero Battleground ก็มีพวกแบบสไลด์หลังเก่งๆเออก็เลยแบบแบบงงงแถมหนำซ้ำเนี่ยในเกมเนี่ยระบบ skin เนี่ยก็เป็นมิตรมากๆคือระบบ skin มันเป็นมิตรมากๆคือ skin ในเกมนี้มันจะมีหลากหลายระดับมากซึ่งแต่ละตัวละครที่คุณอวยเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์ที่จะแปลงร่างหมายถึงแปลงร่างคือใช้ skill อะไรเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พวกอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันน่าจะเห็นภาพที่สุดอันนี้ผมใส่เป็นโกคูเซโนอยู่อย่างที่บอกไปเลยว่ามันจะมีระบบ skin ด้วยซึ่ง skin เนี่ยเราจะเลือกได้ตอนก่อนเข้าเลยอ่าโกคูมาใหม่เนี่ย skin มันเยอะมากๆนะครับเนี่ยมันจะมีดราก้อนบอล จี ที ด้วยอะไรเงี้ยบางตัวเนี่ยเปลี่ยนโมเดลไปเลยครับถ้ามันเป็นโมเดลระดับแบบระดับแบบพิเศษอะนะจริงๆโกคูเนี่ยล่าสุดที่ผมหาอยู่ผมจะหาเป็นไดมะภาคใหม่เลยที่ลงใน Netflix อะนะครับจะกลายเป็นแบบว่าเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันอันนี้คือเป็น skin นะเดี๋ยวเราอธิบายให้ให้เข้าใจก่อนเป็น skin อ่ะเนี่ยความต่างของ skin คือเวลาที่เราแปลงร่างคุณดู ผมไม่เปิดเสียงนะ เพราะว่ามันอันตรายมาก เกมนี้คือลิขสิทธิ์อันตรายมาก ผมยังไม่รู้วิธีปิดเสียง เห็นปะมันก็จะเป็นร่างสีอย่างนี้ คือสกง skill อะไรจะเหมือนเดิม แต่ที่ใส่ใจมากๆคือ เนี่ย พลังคลื่นเต่ามันก็จะเปลี่ยนสีครับ มันไม่ใช่ว่าสีฟ้าอะไรเหมือนเดิมนะ เออ เนี่ย ถ้าไม่ตรง ถ้าไม่ตาย Dragon Feet อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คุณมันธรรมชาติมากๆ คอมโบ combo ด้านซ้ายก็ทำออกมาได้ดีครับ แถมเกมนี้เนี่ย มันยัง balance ให้ให้มันไม่เกิด one shot combo คือสุดท้ายคือถ้าคุณจะ one shot เนี่ย คุณก็ต้อง เนี่ย คุณจะสามารถกดหลบอย่างนี้ได้ อ้าว เนี่ยเห็นปะกดหลบได้ เนี่ยเห็นปะเนี่ยกดหลบมันคือการเก็บอะครับ การเก็บคล้ายๆกับระบบของนารูโตะเลย ถ้าใครเคยเล่นอ่า Storm อะเออ นารูโตะในในเกมข้างนอกครับ ไม่ใช่เกม Roblox นะ ต่อมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองกลับไปโกคูร่างแรกดู มันคือร่างโกคูบูซาก้านะ แบบถึงตัวละครมันแรกเริ่มที่ไม่ได้ใส่ skill อะเนี่ยทุกคน มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นซูเปอร์ไซย่าสามตามปกติ เห็นปะจะไม่ใช่ไซย่าสี่เนี่ยคือกิมมิคที่ผมรู้สึกว่า เออ มันก็มีความใส่ใจใน skin อะไรต่างๆ ซึ่งที่ผมบอกว่า skin ไอ้ระบบมันคุณภาพเนี่ย เพราะเดี๋ยวผมพามาดูระบบ skin ตู้ของ skin เนี่ย มันก็ใช้เงินในเกมนะ คือสายฟรีแม่งฟรีสุดๆอ่ะ คือแค่ขยันเล่นอ่ะ ก็คือสามารถหาพวกของในเกมได้โดยการที่คุณเล่นโดยที่แบบแทบจะไม่ต้องเติมเลยเว้ย เออ นี่คือแปลกอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเปิดถ้าเติมเนี่ยคุณก็จะได้แบบพวกอ่า พวกเงินพวกนู่นพวกนี่อะไรเนี้ยได้เร็วกว่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือตู้เนี่ยมันจะมีสี่ตู้ ตู้แรกเนี่ยจะใช้เงินในเกมตามปกติเลย ก็คือคุณสามารถสุ่มตัวละครที่คุณมี แล้วทางเกมเนี่ยมันก็จะเนี่ยมันก็จะเอาตัวละครที่คุณมีใน ไอ ดี เท่านั้นนะ คือตัวละครที่ยังไม่ซื้อมันก็จะยังไม่ออกมาให้นะครับ แปลว่าคุณจะสามารถหาตัวละครที่อวยได้นะ ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็จะมี rate บอกตามปกติเลย แล้วก็ไอ้ตู้นี้ครับ มันคือตู้ที่มันจะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งชั่วโมง มันเป็นตู้ล็อกก็แหละ ก็คือมันจะแพงกว่า เขาเรียกว่าราคามันจะแพงกว่า แต่มันจะล็อกแค่ตัวละครที่อยู่หน้าตู้เท่านั้น ก็อย่างเช่นกัดคุณจะได้แค่กัดเท่านั้น แต่ถ้าไม่มีตัวคุณจะไม่สามารถสุ่มได้ไหมผมไม่มีกัดเขาบอกว่าคุณยังไม่มีตัวนี้นะ อ่า ก็จะไม่สามารถสุ่มได้ ต่อมาเป็น Unique Summon นะครับ ตู้นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะไม่มี Legendary ก็คือระดับสูงสุดของ skin แปลว่าคุณจะสามารถที่จะสุ่มตู้นี้เพื่อหา skin rare ให้ครบกับตัวละครที่คุณอวยโดยที่แบบมีเงินเยอะอะแต่แบบไม่ได้อยากไปสุ่มมั่วๆหลายๆตัว อยากได้แค่ตัวแบบ อยากได้แค่ rare กับอ่า common ให้มันออกง่ายๆ มันก็จะออกมาให้ แต่ค่าราคามันจะแพงกว่า เพราะว่า rate คอม rate rare ปกติมันต่ำกว่าเยอะมากคือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่นี้คือ rate rare คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแปลว่าคุณมีสิทธิ์ได้ skin rare หลายๆ skin นะครับ ต่อมานะครับ token token นี่เป็นอีกค่าเงินในเกม ซึ่งโทเค็นนี่ก็หาไม่ยาก คือสายฟรีมันก็สามารถที่จะหาของได้แบบสบายมาก แล้วก็ skin เนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันมีหลายภาคมากนะเนี่ย Battle of God อันนี้จะเป็นร่างอะไร แต่มันยังไม่มีโกคู Ultra Instinct นะเขาอาจจะเอามาเป็นตัวอื่น หรือเอามาเป็นอ่าซูเปอร์อีกที แต่นี้คือ Battle of God คือถ้าคุณจะไปแปลงร่างเนี่ย มันจะได้เป็นร่างไหนนะครับ ถ้าคุณแปลงร่างนะ อ่า คุณแปลงร่างคุณจะได้เป็นร่างไหน เนี่ย ulti ฟืม อ่า นี่ Battle of God นะ มาแล้วครับ ฮ่าฮ่าเป็นไง ร่าง God นั่นเองครับ เป็นไง แล้วก็ขึ้นเต่าก็เป็นร่างเป็นสีของ God นะ อ่า เป็นสีส้มนะคน ไม่ใช่สีแดงเหมือนไซย่านะ เออ นี่อันตรง ulti มาหมดกับล่าง อันนี้ตรงนะ ตรงนะ บางคนบอกไม่ตรงนะ เนี่ย คุณดูแอนิเมชันดิ เหมือนเหมือนเหมือนเป๊ะ เหมือนในอนิเมะเป๊ะ ผมก็เลยแบบเฮียเกมมันดีขนาดนี้ ผมก็งงว่าทำไมมันถึงไม่มีคนเล่นมันได้แต่งงนะครับ เออ ทุกคนเนี่ยสามารถมาแสดงความคิดเห็นบอกกันได้นะ หลายๆคนอาจจะบอกบอกว่าแบบตัวละครมันยังน้อย เออ อันเนี้ยถ้าถ้ามันเป็นเหตุผลเนี้ย ผมอาจจะยอมรับนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถ้าถ้าเข้าใจในการปล่อย patch ของเขาเนี่ย เขาจะค่อยๆไล่สเกลจากอ่าการ์ตูนแบบที่มันโชเนนมาก่อน คือถ้าคาดหวังพวกริมูรุพวกชาโดว์พวกต่างโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะยังคงไม่มีมาให้หรอกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ครบโชเนนเลย แล้วก็อย่างตัวละครหลักๆในจูจัตสึไคเซนเนี่ย มันก็ยังมาแค่เนี่ย ยูจิที่โดนสุคุนะควบคุม สุคุนะจริงๆยังไม่มาเลย แล้วก็โกโจยังไม่มาเลย เออเกโทอะไรอย่างเงี้ย ตัวละครหลักๆ ตัวละคร main character จากจูจัตสึไคเซนล่าสุดเนี่ยเขาใส่มาเป็นตัวร้ายมั้งเพื่อแทรกว่าเอออาจจะมีแต่พวกพระเอก ก็จะใส่มาเป็นมาฮิโตะ ซึ่ง ก็ trailer ก็ดีเหมือนเดิมครับ ออกแบบมาโมเดลคม แล้วก็ skin สวย แล้วก็มีทั้งมีม แล้วก็ความหลากหลายสูงมาก ก็คือมีทั้ง เท่ด้วย มีทั้งมีมด้วย มีทั้งตลกด้วย มีทั้งน่ารักด้วยนะ เหมือนมาฮิโตะมันก็จะมี skin แบบสาวน้อย เออ แล้วดูทำหน้าตามันเรียวมากเว้ย หน้าตามาฮิโตะคุณดูดู เนี่ย แล้วในอนาคตมันคงมีตัวอีกเยอะมากๆนะ อันนี้ผมแอบได้ยินมานะว่าใน patch patch หน้าเนี่ยต้องเป็น patch ใหญ่อีก patch หนึ่งแน่ๆครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ให้มากขึ้น เพราะส่วนตัวเนี่ย ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าจะทำเลยเว้ย แต่พอไปๆมาๆผมว่าเออทำดีกว่า เพราะว่ามันมันดีอ่ะ <laughs> เกมมันดีผมก็อยากจะลองสนับสนุนมันมันมันดูในฐานะแบบเออ content creator ตัวเล็กๆเออเราก็เล่นด้วย เราก็รู้สึกว่าสนุกด้วยอะไรเงี้ยก็เลยจะมาลองทำให้ทุกคนดูแล้วกัน คือก่อนจะจบคลิปเนี่ย ผมจะบอกว่าผมอ่ะไปดูเกี่ยวกับคอนเทนต์ชาวต่างชาติมาเหมือนกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย อ่าคนที่เล่นเกมเกมนี้เนี่ยเขาจะบอกไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่าทำไมเกมนี้มันยังไม่ mass เขาบอกว่าเกมมันดีมากนะ แล้วก็มีหลากหลายคอมเมนต์ที่แตกต่างกันไป คือบางคอมเมนต์เนี่ยก็จะบอกว่า เออตัวเกมมันมัน gameplay มันน่าเบื่อ ผมเลยแบบ เอ๊ะ แล้วแตกต่างกันยังไงกับ Battleground เพราะว่า Battleground มันก็ไม่ได้มีอะไร นอกจากลงไปแล้วก็ซัดกันซัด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 แล้วก็ได้ไอเทมมา อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แตกต่างตรงที่ไม่ได้ไอเทม คือคุณได้ skin มา ซึ่งในเกมนี้มันก็จะมีพวก Death Effect ด้วย มี cosmetic มีอีโมจิ มีเหมือนกันหมดเลย ผมก็เลยแบบ แล้วแล้ว gameplay มันมันต่างกันยังไง แล้วล่าสุดนี่เป็นระบบล่าสุดครับ คือระบบชนพลังกัน นี่ คือระบบชนพลังกัน คือมันมีหลากหลายมากนะ คือพลังแต่อันน่ะเขาออกแบบมาไม่เหมือนกันนะ คือบางอันเนี่ยออกแบบมาให้กดรัวๆ บางอันเนี่ยออกแบบมาให้กดทีละปุ่ม อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยต้องกดรัวๆๆๆๆสู้กันอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือ อ่า domain expansion สู้กันนะ เออ มันจะมีแบบ ลาเซนกันสู้กันอีก มีแบบต้านพลังกันอีก ซึ่งหลาย ๆ อันเนี่ยพอมันกดพร้อมกันอ่ะ มันมีนะครับ มันมีหลายอันด้วย ที่มันจะเป็นระบบของการต้านพลังกันอย่างเงี้ย เนี่ย ผมเลยแบบ โอ้ยีจะตายทำไมไม่มีคนเล่น เราก็ ก็ก็พูดไปเยอะแล้วอะเออ มันมันได้แต่ตั้งข้อสงสัยจริง ๆ นะครับ Hero Battleground เหมือนกัน คือคุณก็ลงไปแล้วก็ทำ quest เพื่อปลดล็อกนู่นนี่นั่น ก็มีบอสให้ตี อันนี้ก็มีเหมือนกันแต่คนส่วนใหญ่มันน้อยคนเลยไม่ค่อยเล่นกันครับ มันเป็นโหมด Juggernaut ก็คือมันจะมีตัวละครหนึ่งตัวที่เก่งที่สุด ก็คือเลือดเยอะกว่าคนอื่น พลังสูงกว่าคนอื่น ตัวละครตัวอื่นก็ต้องไปลุมตี นะ มีเหมือนกันหมดอะแต่ ตัวเลขในคนเล่นมันต่างกัน อ่า ก็ประมาณนี้ละกัน ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย